ก่อนจะมาทำอาชีพแจกไพ่ฉันก็คือผู้ประสบภัยท่านหนึ่งเห็นคุณแม่เป็น
อยากจ้า
player บ้างอะฉันมันเป็นสาวสาย
ค่ะ
gamble อยู่แล้ว ตอนที่ฉันมาอเมริกาใหม่ๆเนี่ยก็ลองของอยากเข้าคาสิโนบ้างเข้าไปแล้วก็คือแบบเหลือแต่จีจี้กลับบ้านนะจ๊ะตังค์แต่ระหว่างที่ฉันเล่นไพ่เนี่ยฉันก็เห็น
จ้า หมด
dealer ได้เงินดีมากคือโต๊ะหนึ่งบางที dealer แบบได้แบบ400-500เหรียญดอลลาร์แล้วฉันก็แบบโอ้จากผู้ประสบภัยก็เลยคิดว่าฉันควรจะผันตัวเองมาเป็นคนแจกไพ่แล้วแหละความที่เป็นคนสอดรู้สอดเห็นก็เลยอยากเข้าไปทำงานในคาสิโนและอยากรู้ว่าคาสิโนเนี่ยมันสอนให้
ไม่ ด้วย
dealer โกงไพ่หรือเปล่ามั่นว่าฉันจะทำงานแจกไพ่จ้ะ
ก็เลยมุ่ง
search เลยจ้ะ dealer school near me หาโรงเรียนก่อนคลิปวิดีโอที่พวกแกเห็นเนี่ยก็คือโรงเรียนแจกไพ่ที่ฉันไปเรียนนะจ๊ะร่ำเรียนวิชาวิทยายุทธมา108,009พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปออดิชั่นก็บอกกับครูเลยว่าครูคะหนูจะเอาคาสิโนที่เป็นทิปแยกเท่านั้นไม่เอาคาสิโนที่เป็นทิปครูก็เลยจัดให้มาจุกแต่คาสิโนทิปแยกเขา
ในเลย หลังจาก 9 ฉัน รวม แต่เลย
request หลายเกมมากคือชะนีตอยต้องเรียนทั้งหมด13เกมจ้าโอ้หัวสมองจะระเบิดวิชาฝึกวิทยายุทธมาประมาณ1ปีและพร้อมไปออดิชั่นผู้ประสบภัยก็กลายเป็น
ก็ใช้วิ จาก
dealer